วันนี้แอดมินจะมาแนะนำวิธีการถ่ายสำเนาบัตรประชาชน ID Copy สำหรับเครื่องพิมพ์ Pantum รุ่น Multifunction มาฝากกันค่ะ หากต้องการทำสำเนาทั้งด้านหน้าและด้านหลังของบัตรสามารถใช้ฟังก์ชัน ID Copy ได้ดังนี้ เปิดฝาด้านบนแล้วก็ใส่บัตรที่ต้องการทำสำเนาไว้ด้านซ้ายของเครื่อง เมื่อใส่เสร็จแล้วก็ให้เราปิดฝาได้เลยค่ะ จากนั้นก็ให้เรากดไปที่ปุ่ม ID Copy กดปุ่ม Start เครื่องก็จะทำการสำเนาแล้วก็ให้เรารอสักครู่หนึ่งนะคะ เมื่อเสร็จแล้วให้ทำการกลับด้านของบัตรได้เลย โดยวิธีการกลับด้านก็ให้บัตรอยู่ในตำแหน่งเดิมนะคะ จากนั้นก็กดปุ่ม Start อีกรอบนึงค่ะ เครื่องก็จะทำการสำเนาครั้งก็ให้รอสักครู่หนึ่งนะคะ
อีก
ออกมาแล้ว อันนี้จะเป็นตัวอย่างของการสำเนาบัตรที่ใช้ฟังก์ชัน ID Copy นะคะ เพียงเท่านี้คุณก็สามารถทำสำเนาบัตรประชาชนได้อย่างง่ายดายแล้ว ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ อย่าลืมนะคะ ฉลาดเลือกเลือกแพนทั่มแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ